สวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับเนี่ยไว้ สวัสดีครับ วันนี้ยายผมจะมาบอกหวยมาไหม เออ หวยผีบอก ครับ ครับ รองเท้าหลุดแล้วครับ รองเท้าผมหลุดแล้วครับ ใส่แล้วละบาด เกิบตีนน้อยๆ <laughs> สวัสดีครับ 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 จะไปไสบาด จะไปไส ฮะ เออ หาป้ายอง ไป หาป้ายองเด้อ หาป้ายอง หาป้ายอง เชือกผูกว่ามันคุ้ย จ๊ะเอ๋เร็ว จ๊ะเอ๋เนี่ย จ๊ะเอ๋ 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 ขึ้นมา ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่ นู่นน่ะ เออ เกือบหลุดพันนี่ ขึ้นนู่น น่ะ ปีนขึ้นมา เข้า
มาแล้วเหรอ จะบุกเข้ามาแล้วเหรอ
สึกบุก
บุกเข้ามาแล้ว ว้าย ว้าย จะบุกเข้ามาแล้ว
โอ้โห โอ้โห เฮ็ดหยังนั่น ฮะ ไปหยังนั่น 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 หือ ไปหยังนั่น
เข้ามาแล้วเหรอ จะบุกเข้ามา มาก่อกวนอะไร จะมาก่อกวนอะไรในครัว ฮะ ฮะ จะมาก่อกวนอะไร หือ
เฮ็ดหยัง ทอดสิหลอด น้ำมันจะมาใส่หน่อยเถอะนะ ทอดสิหลอด น้ำมันทอดนิดเดียว น้ำมัน ไปออกไปลูกหลาน ออกไปปะ ไปออกไป ไปออกไป ไปออกไปเร็ว
รองเท้าก็หลุดสิ ใส่ถุงเท้ามาซะก่อน มันจะใส่เกี่ยว ลุกกินอ่ะ
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยคือดื้อแต่ ทำไมถึงดื้อจังเลย ฮะ จะไปซักผ้าบ่เนี่ย ไปห้องน้ำพอจะแล้วก็ ตัวลงหางน้ำพอดีแล้วล่ะ มานี่ลูกมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่มานี่มานี่ลูกมานี่มา มานี่เลยมานี่เลยลูกมานี่เลยไปพูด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 ไป ไปไปบ้านยายวันไป ไปถามเลขน้ำยายวันไปไป ไปลูกละโอ้ยดึงไปอย่างโน้นโน้นโน้น มาพี่ลูกมาพี่มา ไปพาไปถามเลขน้ำยายวัน ไป ถามเลขยายวันไปไปเร็ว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  ถามเลขยายวันเนาะ วัน เลขวิกนี่จะออกตัวใดเนาะ อย่างเงี้ยว่า มีเลขผีบอกนะอย่างนี้ ไปบ่ไปบ่ โอ้จะไปหาปลาเลือกย่องอีกแล้วหาปลาย่องอีกแล้ว มันน่ะ อ้าว ที่เขาเกือบนั่น ใส่แล้วก็รุดใส่แล้วก็รุด มาพี่มาพี่มาพี่ไปถามยายบ้านไปหายายบ้านไป ไปไปโอ้ยตายหัวแตก หาพี่มา <laughs> เอาสิถอยไป สิไปใส่อีก เมื่อยล่ะ ว้าย ไปกวนแต่ขั้วนำเขา ไผมาหันไผมาหัน ลูกหลานสิไปใส่ลูกหลานสิไปใส่ ใส่เกือบดีๆแม่สิพาไปหายายวัน
มั่ง
เออ
คนคน
นั่นน่ะนั่นน่ะ ไปเรียกว่าพี่บ้านเฮา เรียกว่าพี่บ้านหลีกรถมาหัน มาบ้านมาพี่มา หายายวันมาหายายวัน ทำยายวันว่าบอก มันฝันดีไหมยายวัน มา มาที่ล่ะ
บอกเลขไม่ใช่ลีไว้
เออ
บอก
เออ มาบอกเลข
เลข
เดี๋ยว อย่าพาว เออ อย่าพาว อย่าพาวเด้อ อย่าพาวบอกให้มังกรมาฮอดก่อนเด้อ
มังกร มังกร บอกเลขมีลี่ บอกเลขมีลี่ เลข 35 เด้อ เลข 35 ผีตายบอก เลข 35 ไผอยากถืกซื้อเอาเด้อพี่น้อง
เออ
คนละ 10 บาท 20 บาท ซื้อเอาเด้อ เลขไทยเด้อ 3553 เนอะ
ผีบอก
เลขผีบอก 35 เด้อ
อย่าลืมเด้อ
อย่าลืมเด้อ เลขไทยเด้อ
ถ้าบ่ถืกเด้ ห้ามว่ากัน
ห้ามว่ากัน
เออ ใส่พันคูณพันไปเลยบ่
10 คูณ 10
ใส่ 10 คูณ 10 ไปโลดบ่
10 คูณ 10
เออ
เลขอันปูอันปูอยากดัง แต่ว่าดังคู่งวดเขา เขาบอกเลข
ตัวว่าเพิ่นดังๆ เดี๋ยวหั่น ดังได้มากหรอกตัวดังๆ
73 ซื้อเอาเลขดังน่ะ 73
73 เออ เลขเขาเจ้าว่า 73 เลขดังเด้อนี่เด้อ
เลขดังซื้อไม่ได้
มันอั้นบ่
ซื้อไม่ได้ เลขอั้น
เลขผีบอกนี่บ่อั้นดอกคือ เออ ถ้าบอกยังบ่ได้ยินแม่ป้าก็ได้ บ่จักแล้ว เมื่อคืนนี่บ่ บ่จัก มันเลขลาวบ่ เมื่อคืนวันจันทร์บ่
วันนั้นเจ้าคือซื้อเลขว่า
เมื่อวานนี่เจ้าซื้อ คือซื้อเลขวันหยังหั่นแม่ป้า แน่ก็วันจันทร์ก็สิวันจันทร์ตัววานนี่ มื้อนี้ก็สิวันคานตัว คลิปนี้คลิปบอกหวยนะพี่น้อง ถืกบ่ถืกบ่ว่ากัน
มังกรคือบ่บอกเลข มังกรคือบ่บอกเลข มังกรบอกเลขซื้อพันคูณพัน มังกรเอาเลขซื้อพันคูณพันนี่ เอาตัวมือ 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 เอาตัวมือเลย
เอาตัวมือแปะ
เอาตัวมือ เอาตัวมือ มือแปะ แปะเลย
1 กันยานี่ล่ะซื้อรถพี่น้อง 1 กันยา
835 เด้อ ปู่นี่บอกกับ
835 คือกัน
ปู่บ่อยากดัง แต่ว่าดังคู่งวด ถืกคู่งวด
อันเพิ่นก็ 835 คือกัน เลขตัวเดียวกันเถอะตัว มันสิบ่อั้นไว้ซะบ่น้อ แม่เพิ่นก็คัก อั้นไว้บ่คู่โต
อันนี้ก็สิจัก เขาเบิ่งเนาะ เบิ่งคลิป
<laughs> 835 คือกัน เอ้า
เฒ่าแก่ไปเอาข้าวมาสีอยู่
เฒ่าแก่ไปหาลูกเขามาใส่ลงสี
จะไปหยัง
แต่อันนั้นดวงมาเหรียญซื้อ
เออ มันไปเอาเขาอยู่
โอ้ เพิ่นขี่รถ
ถ่ายลงไป
ถ่ายลงไป สะเวิร์นแล้วเนาะ
อันนี้เฟียงยังอยู่บ่เฟียง
เฟียงบ่
แล้ว
เขาจองหมดละ
นำพ่อใหญ่หนุ่มบ่ได้บ่
ไป
พ่อใหญ่หนุ่มน่ะ
จัก จัก
เขาว่ายังอยู่เด้
เขาจองเงินสดอยู่บอกว่าสิจ่าย
จ่ายแล้ว จ่ายแล้ว
บอก
ข่อยจ่ายแล้ว
อันปีที่ 7 ใส่มันเบิดได้อยู่
เอ๊ะ
แถวบ้านสมดีบ่ละสวยเติบ อยู่เพิ่นหาคนร้อยแค่แน่
หาคน โอ้ ของข่อยสองคนร้อยเด้ สอง <laughs> ขนาดสองคนแล้วเขายังจ่ายเงินละเดียวนี่
เป็นแต่ได้ห้ำอยู่บ่นอตะแกเนาะ
ห้ำ
คืออยู่ดอก
ยังอยู่สอบหนึ่ง
ยังจะสอบอยู่หั่น
สอบหนึ่ง สีบ้านนี่
บอกว่ามาแลกจะเอาลงแม่สองสอบ หาเงินไปแม่ เดี๋ยวนี้มันบ่ไหวเลย มันใส่เดี๋ยวพวกเก่าแล้ว
<laughs>
ใช่แน่ เงินสะหาได้น่ะ ใส่แน่ อย่าให้แต่อีแหลมหลาย
5 835
835
5 กับ 15 เลข 15 ก็ดังดังเลย
กับ 15 บ่ เลขอาจารย์เพิ่น
ดัง
เลขอาจารย์ 835 พี่น้อง กับ 15 บ่ เออ 15
อาจารย์บ่อยากดัง แต่ว่าดังคู่วีค
บ่อยากดัง วีคนี่ก็บ่อยากดัง
แต่ว่าออกคู่วีคเลยนะ
เลขลาวน่ะอยากออกคู่วีค บ่ออกตัวหนึ่งก็ออกตัวหนึ่ง
ออกตัวโตโลด
มันคือเข้ากันแต่ก็เลขผีบอก ผีบอกหนคนบอกขึ้นอีกแล้ว ก็จะไปว่าจังซั่น นำแม่นเลข 35 เนาะ บาดหน้ามันก็สิมาออก คนบอกหน คนมาขึ้นจังซี่ก็สิบ่แล้วไปเลย เบิดหลายโต มึงสู้ละใส่แต่ 35 นี่ ถืกบ่ถืกยาแม่มันนี่ มันสิเลขตัวเก่าซะบ่เว้ย 38 นำ 38 83
หลวงพ่อไม่อยากดัง
หลวงพ่อไม่อยากดัง นาน นาน โอ้ บ่ เออ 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 รถไผวะนี่วะ รถไผวะ ฮะ บอกแน่เลขนั่น เออ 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 เคาะรถ เคาะรถยายล่าบ่ ใครรถยายล่าบ่ลูก เออ เลขสิออกท้ายรถอยู่บ่ ไปเบิ่งดู ถอยไปเบิ่งดูนั่น ถอยไปเบิ่งดูนั่น ท้ายรถ
ไปสี่ดู
ถอยไป ถอยไปเบิ่งดู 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 อาจารย์นี่ คิวบ่จัก มาพี้ นี่ คันเห็นตัวเลขแล้วเคาะเด้อ คันมันสิถืกแล้วไปเคาะไป เดินเข้าไป คันเคาะจั่งสิว่าเลข คันมันสิออกคันเคาะลูกหลาเคาะ แม่นอยู่บ่ อันบืนเข้าไป นั่น บืนเข้าไปเลยเว้ย <laughs> เอาบ่พี่ มาเคาะป้ายมันพี่ คันมันสิออก มันสิออกบ่ ตัวใดสิออกเคาะ ถ้าบ่ออกก็บ่ต้องเคาะ มัน
ไป ตัวใดชี้ไว้ ชี้เร็ว
บืนเข้าไปนะมัน
ก่อนชี้ดูตัวใดเลขสิออก ชี้เบิ่งนะ ชี้เบิ่ง ตัวใดวะ มังกรชี้เบิ่งดู
นั่นเลข 3 ชี้เลข 3 มัน ชี้เลข 3
สามหยัง สามหยัง
อ้าว ชี้อีก อ้าว ไปอีก ชี้เลข 3 ตัวเดียว
35 บ่มังกร
บ่มีเลข 5 อยู่หั่น ชี้เลข 3 ตัวเดียว มาบอกอีกเลย มาบอกอีก
ชี้ไว้
มาบอกมันสิออกตัวใดอีกนี่ คือซื้อเลข 3 ตัวเดียวหนึ่ง อาจารย์มังกรหน่อย อาจารย์มังกรหน่อย ชี้เลข 3 ตัวเดียว
หัวต่ำนะ หัวต่ำนะ
กลับมาเบิ่ง กลับมาชี้อีกเบิ่ง เกิบมันตัวใช้เกิบกิ่งหนึ่ง
ทิ่มแล้ว
พู้น เกิบก็หลุดอีกละ อาจารย์เกิบหลุดแล้ว ชี้เลข 3 ตัวเดียว
อาจารย์เกือบหลุดแล้วอาจารย์นี่ อาจุด อาจุด อาจุด
ชี้ตัวมันชี้เลข 3 ตัวเดียว
มึงต้องมาหนี มึงบ่ต้องมาหนี อุ้ย หนีเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เฮ้ย มันหนีเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ มันหนีเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ใส่เอิ้นบักอุ่นได้ไหม
เออ เอิ้นอ้ายอุ่น
เอิ้นอุ่นมาหาแหน่
เอิ้นอ้ายอุ่นแหน่
อุ่นมาหามังกรเด้ออุ่น
เออ
มาเล่นนำมังกรเด้ออุ่น
แล้วเลขทั้ง เลขทั้ง
เจ้าทายาเลยให้มัน
บ่ได้ทา มันกัด มันกัด
บ่
มันคัน มันคัน มันคันแข้ว มันกัดนั่นกัดนี่ มันเหี่ยน
มาตีบักมังกรเด้ออุ่นเด้อ
อย่ากินมือ อย่ากินมือ อย่ากินมือ
มาเด้ออุ่น มาตีมังกรเด้ออุ่น
เลขทั้งสี่ตัว คนสี่แต่เลขสามทั้งกลาง เลขสามตัวเดียวบ่ โอ้ย
อาจารย์มังกรได้สามตัวเดียว
สี่สามตัวเดียว เลขหลายๆ ตัว สามหยังบ่จัก ออก 1 กันยาบ่ เลขสามตัวเดียวอาจารย์นี่ 35 บ่ มันบ่มีเลขหารแล้วบ่สี่บ่
ไปถ่ายเอากบบ่เห็นบ่
มาเบิ่งกบพี่น้อง มาเบิ่งกบ สิพามาเบิ่งกบ เปิดกบให้ชมก่อน เบิ่ง เปิดกบให้ชม โอ้ย กบจังได๋มาโพดจ้ะพี่น้อง ว้าย ว้าย นั่น นั่น นำไปอีก มาเบิ่งกบตัวนี้พี่น้องบัดนี้ มีบ่อยู่ในนี่ บุ้ย อะหยะ โอ้ย กบจังได๋มาโพดแท้พี่น้อง เฮ้ย ผู้นา ผู้นา เอ้ย ผู้นา ผู้เข้าไปเนี่ย โพดแท้ มันอยู่ในหั้นเต็มอะหยะ มันมาเป็นตะหลายเลยนะ เฮ้ย เยอะมากเลยครับ ซองออกมา กบจะได้มาโพดแต่กบ กบ กบ ฮะ โอ้ย ตัวนี้มันตัวน้อย ตัวน้อยเขาก็เกิด ต้องตัวใหญ่สิ ตัวนี้ก็ตัวน้อยบ่ โอ้ ตัวน้อยคือกัน จิ้งหรีดพี่น้อง จิ้งหรีด มาเบิ่งฟาร์มจิ้งหรีด นี่เพิ่นใกล้สิเอาออกแล้วเด้นี่ นี่ผู้ใดสนใจสั่งเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีเพจมีไลน์เพิ่นอยู่ดอก เฟซอิหยังก็ชื่อไลน์เพิ่น
ชื่อไลน์เพิ่นอีหยังพุ่น
ชื่ออิหยังก็ชื่อเจ้า ชื่อ
จักเพิ่นใส่ว่าจังได๋
บ่แม่นชื่ออันไหม
ฮะ ใกล้สิเอาออกแล้วตัว
ใกล้สิเอาออกแล้วเด้นี่พี่น้อง
มันอยู่ทางพื้นเบิด
อยู่ทางพื้น หลายหลายพี่น้อง สั่งได้ สนใจก็สั่งได้ สั่งได้ นี่รุ่นสองนี่ รุ่นสอง อันนี้รุ่นแรก พุ่น มันอิ่มแล้วเด้นะ มันลงไปนะ มันอิ่มแล้วมันลง
มันบ่ใหม่
เอาบ่ได้เอาเข้า ใช้ถังสิเอาเข้า
ถังสิเอาเข้ายังอยู่อำนาจ
โอ้ บ่ทัน เอามันบ่ออกเสยเนาะ โอ้ บ่ใหม่แล้ว
ม่อนนี่หลายหลาย
หลายอีหลีม่อนนี่ ฮะ ตัวน้อยๆ ตัวนี้ก็หลายคือกันนี่บ่เว้ย
หลาย
เพิ่นขยายหลายกว่าเก่าบ่ คือส่ำเก่า
ก็เลี้ยงส่ำเก่านะ ถังม่อนเก่า
ที่กำลังออกพี่น้อง กำลังออกเป็นยุ่มๆๆๆ เป็นตัวมัน มันอยู่ในนี่ โอ้ย มันเป็นแต่เฮ็ดง่ายแท้เว้ย เป็นแต่เฮ็ดง่ายแท้ คุณครูนี่ โอ้ย ตัวนี้มาหลายแท้ตัวนี้ ตัวนี้หนาหนานี่
ม่อนนั่นก็หลายอยู่แล้ว มันลง มันอิ่มแล้ว
เออ ม่อนใหญ่น่ะมันลง มันอิ่มแล้ว มาแต่น่ะ โอ้ย ซื้อเปียอีกแล้ว โอ้ย 87 กับ 18 ถืกบ่แม่ป้า เอาคือซื้อบ่เซาแท้ซั่น โอ้ย โอ้ เออ อ้าว เจ้า
ออก 18
เจ้าฝันว่าไดก่อ
ออก 14
โอ้ ฝันว่าออก 14 มื้อวานนี่ เออ ลัดเด้อพี่น้อง ลัดเด้อ เออ แม่ยายหนาฝันว่าออก 14 เลข เพิ่นก็ซื้อเลขลาว
ต้องออกแล้วนั่น
เออ ออกนี่ เออ ก็ซื้อเมื่อคืนนี่ ลาดโลด 1 กันยา อื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ เอา สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ตัว เออ ครับ แดนโทรศัพท์ ว้า ว้า